สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับป้าป้าและช่อง Papayahh กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกมคืนหลอนซ่อนทางขับรถหลอนในคืนเปล่าเปลี่ยวอุตรดิตถ์แพร่กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาดูกันซิว่าป้าป้าจะรอดไปได้สักกี่ชั่วโมงนะ ยังไม่ได้เจออะไรอีกมากมายเลยทุกคนก็คือแบบไม่พร้อมใจที่จะเล่นนะ โอเคเราไปดูกันตีหนึ่งว่าเราจะเจออะไรกันนะ ถนนเส้นนี้มันแบบ มันแคบๆข้างๆก็เป็นเหวอะทุกคนมันอันตรายกว่าถนนเส้นก่อนหน้านี้นะคะ ดูป้ายสิ เหนื่อยไหมคนดียังอยู่โอเค ป้ายโรงแรมก็ยังอยู่รวมทั้งป้ายออกแบบก็ยังอยู่นะคะศาลามีอะไรป่ะเนี่ย ไม่มีฮะ อ่ะ อันนี้คือ โอ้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 ค่อยๆขับอันนี้คือตีหนึ่งนะคะ อาจจะไม่เจออะไรก็ได้เนาะ ยังเหมือนจะยังไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ แต่เราอาจจะเจอในอุโมงค์ก็เป็นได้ อาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ เขาค่อยๆเข้าไปในอุโมงค์นะคะ เราอย่าขับเร็ว เพราะว่าถ้าเราขับเร็วแล้วมีอะไรอยู่ในนี้เราจะหนีไม่ทัน หรือว่ามีอะไรตามหลังเรามาก็จะหนีไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่มีอะไรวะ มันอาจจะมีแล้วเราไม่ได้อ้าวนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เต้นไปก็เต้นมา ฮัลเลวังกาฮัลเลวังกาวังกาโอเค ไปต่อเราเจอสิ่งผิดปกติแล้วนะคะมีคนเขาเต้นระบำอยู่บนยอดเขาอีกแล้วอ่ะทุกคน ไปเต้นอะไรบนนั้นน่ะสังเกตยากมากเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเขาไม่ค่อยเรืองแสงเท่าไหร่เลยนะ อ่ะไปที่ศาลเจ้าพ่อ ม้าลาย และนี่ก็คือตีสองแล้วเราก็พบกับสิ่งผิดปกติแล้วค่ะทุกคน แว่นออฟตัสของเราหายไป หายไปได้ยังไงเนี่ยโอเคเราไปเจอกันที่ชั่วโมงถัดไปได้เลยค่ะ อ่ะตอนนี้แว่นของเรากลับมาแล้วนะคะมาดูกันซิว่าตีสามเราจะเจออะไรนะ โอ้โห เจอเบาๆมาสองแล้วอะตีสามแล้วน่าจะไม่เบาแล้วล่ะ เชื่อเถอะ นะ ต้องค่อยๆขับนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็มีอะไรบนยอดเขาได้นะแล้วเขาเยอะมากตรงนี้โอ้โห เบาไม้เบามือกับเราหน่อยนะ ดูดิ เลี้ยวนิดนึงก็แบบ โอ้โห จะตกเขาอยู่แล้วเชียว ดูป้ายสิ เฮ้ย เจอแล้ว อันนี้เจอไวมากอีกแล้วครับท่าน เจอเบาๆอีกแล้ว เพราะว่าป้ายสลับกันทุกคนเห็นไหม นี่ป้ายโรงแรมอันนี้นะ ป้ายช่างแป้งกับป้ายเหนื่อยไหมน่ะ ไอโตะ อันนี้โอเคแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เราเจอความผิดปกติแล้ว ดังนั้นเราจะไม่เจออะไรที่ผิดปกติไปกว่านี้แล้ว โอเค ไปต่อได้ สบายจุย โอ้โห แล้วเหลือตีสี่ ตีห้า 6 โมง อีก3 ชั่วโมง เราจะต้องผจญชะตากรรมกับอะไรวะเนี่ย และแล้วตีสี่ มาดูซิว่าตีสี่เราจะรอดไปได้ไหม ดูดิ ดูไอ้นี่ดิ ดูพระจันทร์ดิ โอ้โห แบบท้องฟ้าน่ากลัวมาก เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอ่ะ น่ากลัวมาก อังกอร์เคยดูกันปะ หวังว่าคงไม่มีเสือหรอกเนาะทุกคนเนาะ ดูดิ พอมองกับกระจกหลังไปน่ากลัว ข้างหลังอ่ะ ตีสี่คงไม่มีอะไรที่มันจะเบาแล้วล่ะ เบามา3 ดอกแล้วเนี่ย ค่อยๆขับไปนะคะทุกคน มันไม่สามารถสังเกตอะไรไปได้เลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเราแบบเผลอไปมองตรงอื่นแล้วแบบตกเขาอ่ะ เนาะ อ่ะ ป้ายอันนี้ปกตินะคะทุกคนมาดูซิ มีผิดปกติอีกไหม ไม่มีนะคะ แอบดูก่อน ศาลาก็ไม่มีอะไรแฮะ หวังว่าคงไม่มีอะไรนะ โอเค ตอนนี้ยังไม่เจอกับอะไร อาจจะไม่เจอตลอดไปก็เป็นได้ หรือข้าจะรอเราอยู่ที่อุโมงค์ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ไม่น่าใช่อ่ะ มันไม่น่าใช่แสงสว่างละ ไหนมีอะไรมาเต้นแถวนี้ไหม ไม่น่ามีแฮะ อ่ะ ค่อยๆนะคะ ในอุโมงค์เราก็ต้องค่อยๆล่ะ ไม่มีเนาะ โอ้ น่ากลัวสุดๆ ช่องเขาเนี่ย ค่อยๆนะ มันจะมีอะไรโผล่มาจากในอุโมงค์เปล่าเนี่ย เริ่มหลอนแล้วเนี่ย กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ค่อยๆตรูดไป เกมนี้มันทำให้เราหลอนด้วยนะทุกคน ก็คือระแวงว่าจะเจอกับอะไรไหม ความปกติที่มีอ่ะ มันอาจจะไม่ปกติสำหรับเราก็ได้นะคะ เอาจะชน ไหน ไม่มีอะไรมาเต้นหรอกเนาะ ไม่มีแล้วล่ะ เฮ้ยทุกคนมันปกติอะ เอาไงดี ไปถนนปกติก่อนเนาะ วัดดวงไปเลยว่าเราจะยังไงนะ เราจะไม่ไปที่ศาลเจ้านะ เราจะไปตรงไปเลย เราวัดดวงกันไปเลยว่า เราอาจจะตาทัวพลาดตรงไหนไปวัดไปเลยจ้า มาดูสิ ตีห้าไหม ตีห้าบ่จ้า ตีห้าบ่จ้า ตีห้า โอ้โห ไม่มีอะไรจริงๆ โล่งอกโล่งใจ เช็คเพลงเช็ควิทยุก่อนนะคะ ว่าวิทยุเช็คไฟอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมพบกันอีก
โอเคอ่ะเปิดไฟตลอดทางได้ไหม ได้แหละเนาะยันเย็นก็มีฮะ โอ้ตีห้าตีห้าเหรออีก2 ชั่วโมงไม่น่าจะปล่อยนะ ไม่น่าจะปล่อยนะ ไม่น่าจะเบา อะไรก็ตามที่เราจะต้องเจอนะต่อไปนี้ บุญทุกอย่างที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาโปรดทำให้ข้าพเจ้าผ่านมันไปได้ด้วยเถิด สาธุ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่หลอนไปเอง ระแวงเงาต้นไม้เงาต้นไม้ก็มาว่ะ เดี๋ยวไอ้เบาะหลังเรามันเป็นสีแดงอยู่แล้วปะ ไม่ได้สังเกตหลอนไปหมดละจ้าตอนนี้จ้า ตีห้าแล้วนะ ตีห้าแล้วนะ ค่อยๆขับไปจ้าค่อยๆขับไป มีอะไรไหมเอ่ยค่อยๆขับไป โอ้ อ๋อนี่ไงเราเจอคนนี้เลยที่เดิมเหมือนเดิม งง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 งูอีกแล้วเหรอเราเจอกันรอบที่3แล้วนะพี่ท่าน พี่ท่านเราจะเจอกันยันทุกคลิปเลยเหรอมันก็ไม่ได้นะก็อยากเจอตัวอื่นมั่งอะนะ <laughs> แล้วดูดิโอ้โหโคตรช้า เอาไปให้งูไปก่อน ขนดหางสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันกับเขาที่หน้าอุโมงค์อีกแล้วหรือนี่ โอ้ยไม่อยากเจอเลยนะ ดูดิ เอ้า ไฟดับเด้ อุ๊ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ทำไมมีเสียงอันนี้ด้วยอะ วิธีการที่เราจะผ่านเขาไปได้นั่นไงเขารอเราอยู่แล้ววิธีการที่เราจะผ่านเขาไปได้นะคะทุกคน เราต้องขับรถห้ามชน ซึ่งตอนนี้เราก็จะอันตรายใช่ไหมเขาจะพุ่งมาใช่ไหม เออ เออเออเออปากยังใหญ่อย่า ปากยังใหญ่ เราจะเข้าไปในอุโมงค์ให้เข้าไปหน่อย ขอเข้าหน่อย ขอเข้าไปหน่อยนะ นี่เราเข้ามาในอุโมงค์แล้ว ทีนี้เราก็ต้องขับอย่างตั้งใจ เดี๋ยวเขาตามมาทันนะคะทุกคน เขาตามมาได้นะนี่ไงเสียงมาละ แต่ว่าเราต้องค่อยๆขับนะทุกคนห้ามชนเด็ดขาด ดูเสียงดิ ระทึกเชียว อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วห้ามชนห้ามชน ห้ามชน ห้ามชนใกล้รอดพ้นแล้วแสงสว่างที่ไปโอเครอดพ้นจากงูมาได้ สบายจุยอ๋อ รถปัดล้อปัด แล้วก็มาถึงชั่วโมงสุดท้ายของคืน นี้กันนะคะ มาดูกันซิ ว่าเรา จะอย่างไร เจอกับตัวอะไร มีอะไรใหม่ๆบ้างไหม เอ้ยเฮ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 ้ยเสียงอะไรอยู่ไหนอยู่ เจอกูเจอมึงแล้วเจอแล้วเจอแล้วไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วค่ะเจอหามอยู่นั่นแหละเจอไหมเจอแล้ว เจอไหมอยู่นั่นแหละเจอแล้วไงเจอแล้วยังไงต่อ ต้องทำยังไงอะ แค่นี้เหรอแล้วหนูจะไม่มาวุ่นวายพี่อีกใช่ไหมลูก มันทางโค้งอันตรายนะหนูอย่ามาเด้อขอร้อง อันตรายนะในถ้ำนี่ยิ่งแบบอย่ามาให้เห็นเลยนะ อย่าเลยนะ เจอไหมเหรอ เจอแล้วเจอแล้วไงเจออีกไหม
เจอไหม
โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอไหมเอ่ย
อยู่ไหนอยู่เจอกูเจอมึงแล้วเจอมึงแล้วเนี่ยเจอแล้วสวัสดี ถามอยู่นั่นแหละ อีหน้าขาวๆอีเด็กหน้าแบะ แหมถึงจะรักเด็กก็ตามนะเจอไหมเจอไหมก็หลอนนะ เจอไหมเจอไหมวะนะ อย่ามาถามนะในถ้ำก็ถามใช่ไหม ถ้ายังไงเอ่ยถ้าพี่เจอหนูแล้วพี่ อ๋อเดี๋ยวพี่จะขับรถชนนะดิมันจะอันตรายนะลูกนะ ลูกอย่ามาโผล่มาในถ้ำนะอันตรายนะลูกนะของแบบนี้อย่าเล่นนะลูกนะ อย่าล้อเล่น
เจอไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วลูกเจอแล้วเจอครับ เจอจ้าเจอจ้าเจอจ้าโอ้กูเกือบชนเลยเนี่ย เจอไหมเจอไหมโอ้ถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้ ก็หลอนนะครับท่านผู้ชม แหม่ขับรถมาคนเดียวแล้วมีคนมาถามเจอไหมนี่แบบ ไม่ขอจอดดูใดๆทั้งสิ้นแล้วกลัวครับผม มีอีกไหม มาอีกไหมเนี่ย ไม่มาหรอกเนาะ มัน เอาน้องอยู่ไหน นี่น้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้ ร้องอะไรเราเนี่ยเจอนะอะไรนะนะ อย่ามาอีกเลยนะขอร้องไม่ไหวแล้วไม่ชอบ แล้วถ้าพี่ไม่เจอหนูจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่อ่ะพี่เกิดอุบัติเหตุใช่ปะ มันอันตรายอย่าเล่นแบบนี้โว้ย ใช่เรื่อง โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วหนูอย่าเพิ่งเจอนะลูกนะเดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าพ่อม้าลาย หนูอย่ามาอีกนะลูก เจอ ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยผ่านพอดีมันหามันไม่เจอด้วยเมื่อกี้โอ้โหในที่สุดวันแรกเราก็7 โมงเช้าแล้วฮะทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดี รอดมาจากอีเด็กเจอไหมได้ด้วย เฮ้อสบายใจ ขอบคุณที่รับชมรับฟังรับดูนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเด้อบายเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Papayahh ด้วยนะคะ บายเด้อ